ข้อมูลข่าวสารและสิทธิพิเศษทางการค้าในด้านต่างๆ รวมถึงข้อกฎหมายที่จำเป็นสำหรับการค้าระหว่างประเทศ คือสิ่งที่ผู้ประกอบการนำเข้าและส่งออกสินค้าจำเป็นต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพื่อให้การดำเนินงานทางการค้าระหว่างประเทศเป็นไปอย่างถูกต้อง กรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ จึงมีศูนย์บริการที่ให้ประชาชนทั่วไป รวมถึงผู้ประกอบการนำเข้าและส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลทางการค้าระหว่างประเทศได้ในเวลาทำการ นอกจากการเข้าไปสอบถามที่กรมแล้ว กรมการค้าต่างประเทศยังมีบริการสายด่วน 1385 เบอร์โทรศัพท์สายตรงที่ให้ผู้ประกอบการ สามารถโทรศัพท์เข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆ ในการทำการค้าระหว่างประเทศเช่น ตอบปัญหาเกี่ยวกับการขอใบอนุญาตส่งออกสินค้า ไขข้อข้องใจในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางการค้าต่างๆ หรือการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการทำการค้าระหว่างประเทศเป็นต้น ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบริการสายด่วนกรมการค้าต่างประเทศ 1385 ให้มากขึ้นกันครับ
วัตถุประสงค์ในการตั้งสายด่วน 1385 นี่คือเริ่มมาจากมติคณะรัฐมนตรีค่ะที่ว่าให้มี ศูนย์บริการประชาชน มันก็เลยเป็นที่มาการตั้งสายด่วน 1385 เพื่อให้มีบริการประชาชนในกรณีที่ว่าโทรเข้ามาสอบถามต้องการทราบเกี่ยวกับรายละเอียดในการส่งออกหรือนำเข้าสินค้า การบริการของสายด่วน 1385 นะคะมันก็มีหลากหลายค่ะมีตั้งแต่การบริการทางโทรศัพท์นะคะแล้วก็สอบถามด้วยตัวเองแล้วก็การตอบเว็บบอร์ดเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับพรบข้อมูลข่าวสารตอนนี้ก็อยากจะเชิญชวนว่าถ้าคนที่สนใจที่ต้องการจะส่งออกนำเข้าหรือต้องการจะทราบเรื่องเกี่ยวกับการค้าต่างประเทศนะคะขอเชิญชวนให้สอบถามที่ทางเราได้ค่ะเราจะมีคำตอบทุกคำตอบเลยค่ะ
กรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ พลังขับเคลื่อนการค้าไทย ไปไกลทั่วโลก สายด่วน 1385